ครับตอนนี้ก็มาเลือกเสื้อผ้านะครับผมเพื่อใส่ขึ้นมื้ออื่นครับผมใส่ยีนนี่สิบ่ฮ้อนบ่โทนะครับ <laughs> มื้ออื่น9 โมงฮอดบ่าย 2ครับผมแต่ก็มาเลือกเสื้อผ้าอยู่ครับอยู่โรบินสันร้อยเอ็ดครับแล้วก็สิเดินทางไปนอนอยู่บุรีรัมย์หนึ่งคืนนะครับผมเพราะว่างานเช้าแฮงครับ มาเบิ่งเสื้อผ้ากันเด้อครับแม่ๆครับ
มีหาจุดใดน้อยยังอีกของเมียมันเรียกซอยในเร็ว ไปลองถามเบิ่งกันหน่อยคือว่า
คือว่าครับ
แล้วกางเกงตัวนี้ไหม บ่อยากให้ใส่คือเก่ายามไปงานมันใส่ซ้ำกันหลายแล้วมักบ่ล่ะ
ก็ได้อยู่ครับผม
มักอยุ่นบ่เอาตัวนี้ล่ะซั่นเอา
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับพี่น้อง บ่ได้ผมเด้อเพราะว่าเสียมันซ้ำกันหลายตัวแล้วก็เลย เอาจั่งซี้น้อง
แม่นครับ
โอเคไปกินกันเลยครับเป็น
ไปกันเลย
นี่ก็มาหมดทุกคนครับ ทั้งน้องจูมงแล้วก็แม่พรนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาลูกชายมาซื้อเสียผ้าไปออกงานซื้อทุกมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือ แบบประหยัดงบแฮงซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เดี๋ยวสิให้น้องยูริ ลองเบิ่งครับกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เดี๋ยวออกมาไปทางไหนพี่น้อง หาเบิ่งครับผม เรียกสุดแล้วแล้วเรียกอีกแล้ว รอชมครับ มาแล้วไปน้องมากันหน่อย
ได้แล้วครับ ไปไหนแล้วครับ
หมุนกันนะบัดนี้
เกาหลี
มา เพลงไหนมากบ่
ก็มัก
ให้แง่งเบิ่งกันนะแง่งแวนเบิ่งกันนะ
มัก
อืม
มักสุดเยียนอยู่แล้วครับผมเป็นคนมักใส่สุดเยียนเลยครับ
อืม โอเคบ่
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคกับไปจ่ายเงินบัดนี้
ได้ครับใส่สิออกไปเลยบ่ครับ
โอเค ไปถอดไปถอดไปจ่ายเงินเอาบัดนี้ โอเคครับผม
ครับตอนนี้ก็แล้วแล้วนะครับผมซื้อเสื้อผ้าไปขึ้นคอนเสิร์ตมื้ออื่นครับผมไปขึ้นหมอลำซิ่งครับโตเกียวลำซิ่งนะครับผมไปขึ้นพรุ่งนี้แล้วนะครับ
อ่า เออ มันไหลแห้ง
แม่นครับ
ว่าเห็ดหน้าแล้วก็เบิ่งยอดใส่ใจกัน
ครับ
เบิ่งบิลกันนะ โอ้ บ่ตื่นเต้นแฮงโอเคครับพี่น้องบัดนี้ก็สิได้เดินทาง
ครับ
กันไป บุรีรัมย์ต่อครับผม
ได้เสื้อผ้าครับ ใช่ครับ
โอเคครับพี่น้อง เราเจอกันบุรีรัมย์ครับ เอายูริ
ก็ฝากแหน่เด้อครับผม งานบุรีรัมย์มื้ออื่นครับผม 9 โมงเช้าฮอดบ่าย 2 นะครับผม ก็ฝากแม่ๆ แหน่เด้อครับ
ตอนนี้เราก็อยู่วัด ไผ่ล้อมนะครับผม ช่วงรอนักดนตรีเช็คซาวด์แล้วนะครับผม เราก็มาหา <coughs> รอกินข้าวปุ้น <coughs> โอ้ย รอกินข้าวปุ้นนะครับผม มากินข้าวปุ้น แต่ว่าผมบ่กินครับ ผมลดหุ่นอยู่ ผมกินผลไม้ผมก็อิ่มแล้ว ผมสิจ่อย มื้อแลงนี้นะครับผมอยู่วัดไผ่ล้อมนะครับผม เล่นคอนเสิร์ต 4 ทุ่มนะครับผม ถึงเที่ยงคืนนะครับผม มื้อแลงไผอยู่ใกล้ๆ วัดไผ่ล้อมนะครับผม นครปฐมนะครับผม ไผอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ และอีกอย่างนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP ที่ 31 นะครับผม พี่น้องสิได้เบิ่งวันฮาโลวีนนะครับผม ปาด มีฮอดผี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสิพาเพิ่นชาวโตเกียวไปบ้านร้างพี่น้อง มันสิเป็นตาย้านส่ำใด มันสิเกิดหยังขึ้น พี่น้องต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วมาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ EP ที่ 30 นะครับผม ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วซอยกันพี่น้อง <coughs> ทักเข้าไปทางเพจโตเกียวมิวสิกนะครับผม บัตรละ 129 บาทส่ำเก่าครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม หนังไก่กรอบนะครับผม หนังไก่กรอบก้องวายุนะครับผม เปิดโตในต่อต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ และอีกอย่าง 1 ทุ่ม 1 ทุ่มนิดๆ นะครับผม สิมีหยัง มีแฟลชเซลล์นะครับผม ลดราคา สิจัดแฟลชเซลล์ 50 ถุงเท่านั้นเด้อพี่น้อง 50 ถุง เดี๋ยวจั่งไปถามเบิ่งในไลฟ์นะครับผม จากต่อต่อเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมซื้อกากเจียวมันแข็งของวายุนะครับผม 199 บาทนะครับผม ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ทักเข้าไปในเพจได้นะครับผม ใครสนใจกากเจียวมันแข็งครับ ขอบคุณครับ